แรงสั่นสะเทือนปัจจุบันสร้างผลลัพธ์ในอนาคต ถ้าพูดคำว่าแรงสั่นสะเทือนเข้ากับความรู้สึกเนาะ งั้นโค้ชขอเปลี่ยนคำแล้วกัน ขอใช้เป็นคำว่าความรู้สึกแล้วกัน ความรู้สึกในปัจจุบัน คือผลลัพธ์ในอนาคตค่ะ รู้สึกอะไรตอนนี้ คือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในข้างหน้า ตัวสร้างคือความรู้สึก ส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปเนี่ย เป็นตัวสร้างความรู้สึกคือแรงสั่นสะเทือนนะ รู้สึกอะไรในปัจจุบันคือผลลัพธ์ในอนาคต เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเราอยู่คนเดียวต้องระวังความคิด ความรู้สึก คำพูด การกระทำ ทำไมเราถึงต้องมีสติสัมปชัญญะในการอยู่กับตัวเอง ความคิด คำพูด ความรู้สึก การกระทำ ทั้งหมด ทั้งหมดคือตัวส่งแรงสั่นสะเทือน ถ้าเราบอกกับตัวเองว่ากูทำไม่ได้แน่เลย กูกดกล้องไลฟ์สดไม่ได้แน่เลย กูขายออนไลน์ไม่ได้แน่เลย คำพูดนั้นนะคะเป็นแรงสั่นสะเทือนจะไหลกลับเข้าสู่จิตใต้สำนึก ให้เรากระทำตามนั้นเลย เคยได้ยินคำนี้ไหม as the man thinketh มันเริ่มอย่างนี้ค่ะ มันเริ่มจากการคิดนึกเบาๆ คิดนึกเบาๆ แล้วมันก็จะเริ่มไหลลงสู่จิตสู่ความรู้สึก เมื่อมันไหลลงสู่จิตความรู้เมื่อมันไหลลงสู่ความรู้สึกมันจะกลายเป็นความเชื่อ เมื่อมันกลายเป็นความเชื่อมันจะกระทำตามความเชื่อ ไอ้ที่พูดเนี่ยดูเหมือนจะแบบมีหลายขั้นตอนนะ แต่มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวไอ้ที่เรา action อยู่อะย้อนกลับไปแล้วถ่างชีวิตตัวเองออกเนี่ย เฮ้ยมันมาจากไหนวะ เราหลายคนจึงไม่รู้ว่าชีวิตเรากำลังได้รับผลลัพธ์จากตัวเราที่มันคิดพูดรู้สึกประมวลผลเป็นเหตุการณ์นี้